ครับ การเรียนลักษณะของออนไลน์แล้วก็ on air เนี่ยไม่สามารถใช้พื้นที่ของเราได้เนื่องจาก เราไม่มีกระแสไฟฟ้านะครับไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต แล้วก็ผู้ปกครองก็ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะใช้ประกอบการเรียนในสิ่งเหล่านี้นะครับ แต่เด็กจำเป็นต้องได้รับการเรียนรู้ ซึ่งการเรียนรู้มันจะหยุดชะงักไม่ได้นะครับ ถึงแม้ว่าโรงเรียนจะยังไม่เปิดเป็นปกติก็ตาม เราก็ต้องใช้วิธีการ โดยเราใช้ชื่อโครงการว่าครูหลังม้านะครับ คือเราใช้การส่งครูเคลื่อนที่เข้าไปตามหย่อมบ้านที่เป็นเขตบริการที่มีนักเรียนเราเรียนอยู่นะครับ ในลักษณะการเรียนแบบเรียนคละชั้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น หมู่บ้านกมีนักเรียนอยู่ 15 คนนะครับ มีในทุกระดับชั้นนะครับ เราก็จะส่งครูเข้าไป 4-5 คนนะครับ เพื่อไปสอนนะครับ หมู่บ้านขอ หมู่บ้านคอ หมู่บ้านงออย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ละหมู่บ้านก็จะมีครูประจำนะครับ เพื่อทำการเรียนการสอนนะครับ ให้เด็กได้เรียนรู้อย่างไม่ขาดช่วงนะครับ